นี้นะคะ ตัวดิฉันและพรรคเพื่อไทยค่ะ พร้อมที่จะมาบอกกับพี่น้องค่ะ ว่าทำไมเราอยากให้เลือกพรรคเพื่อไทยทำไมต้องเลือกสสที่มาจากพรรคเพื่อไทย ส่งใจถึงข้างหลังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วต้องขอบคุณทีมที่พรรคเพื่อไทยด้วยนะคะว่าทุกคนใจดีกับอิงมากค่ะ แล้วก็ช่วยกันรับดอกไม้ช่วยกันอะไรก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ยังสามารถมาได้อยู่ค่ะ แล้วก็สามารถมาคุยกับพี่น้องได้ด้วยตัวเองนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกคนนะคะ โอ้โห คนเยอะมากเลยกำลังใจดีมากๆ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อกี้ที่เดินเข้ามา ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยที่อาจจะไม่ได้คล่องตัวเท่าเดิม
ราเสียงกรี๊ดแน่นต้อนรับจเด็ดจันทรา พิมพิพาชัยสุภกิจเจริญ และธนวินโรจน์สุนทรกิติครับพี่น้องครับ โอ้โหเสียงเนืองแน่นพี่น้องประชาชน
ขอเสียงชาวพิษณุโลกที่เลือกเพื่อไทยหน่อยค่ะ
ใครมีธงโบกธงใครมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดออกมาดังๆ
ใครพร้อมเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลขอเสียงกรี๊ดดังๆใครเลือกเพื่อไทยยกจังหวัดพิษณุโลกขอเสียงกรี๊ดดังๆ
และเราจะถ่ายภาพนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับจากอดีตราชธานีฝ่ายเหนือพิษณุโลกขอเสียงคนพิษณุโลกดังๆเป็นสักขีพยานครับพี่น้องครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยทั้งห้าเขตด้วยค่ะ
และขอเรียนเชิญนะครับผู้สมัคร
แพทองธารชินวัตร
ดังๆครับพี่น้องครับขณะนี้นะครับอากาศยานไร้คนขับโดรนนะครับกำลังบินถ่ายภาพบันทึกภาพประวัติศาสตร์ส่งเสียงของพี่น้องพิษณุโลกดังๆครับพี่น้องครับ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะคุณแพทองธารไม่ได้มาคนเดียวมากับพี่ชายค่ะพานทองธารชินวัตร
ขยับใกล้เวทีเข้ามาทุกขณะครับพี่น้องครับนี่คือผู้นำที่ขันอาสาจะนำพาประเทศไทยออกจากวิกฤตจากสวนกลางเมืองพิษโลกดังๆ
เราจากคุณแพทองธารคุณพาน
คนรุ่นใหม่ โบกธงไว้โบกธงไว้ พี่น้องตัดสินใจเลือกไทยสร้างไทยแล้วขอเสียงดังๆหน่อย ดังๆตัดสินใจเลือกเก่งการุณแล้วขอเสียงหน่อย ดังๆ ยาวๆ
และคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้าง
ขอบพระคุณครับนี่คือกำลังใจให้กับสุภาพสตรีคนนี้ครับหญิงเหล็กสตรีแกร่งสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ แน่นอนนะครับวันนี้มาที่ดอนเมืองเพื่อมาประกาศนโยบายของกรุงเทพมหานครของเราครับ
ไทยไปด้วยกัน
พี่น้องครับไทยสร้างไทยเอา ดัง ดังดัง ดังดัง เฮ้ยขอบคุณครับปรบมือ
พี่น้องประชา
พี่น้องครับส่งเสียง เลือกการุณแล้วขอเสียงหน่อย
สร้างไทยไปด้วยกัน
ไทยสร้างไทยครับที่วันนี้เดินทางมาที่เขตดอนเมืองของเราครับ พร้อมที่จะประกาศนโยบายกรุงเทพมหานครนะครับบนเวทีนี้ก็คือว่าที่ผู้สมัครสสพรรคไทยสร้างไทยกรุงเทพมหานครครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวดอนเมืองทุกท่านนะครับที่มาต้อนรับนะครับอย่างล้น นะครับสนามปิ่นเจริญสองในวันนี้ครับ
ไปด้วยกัน ขอรวมพลัง พี่น้องประชาชน
และภาพประวัติศาสตร์ในวันนี้ครับจะถูกขึ้นสื่อมวลชนทุกแขนงในวันพรุ่งนี้นะครับ
ไปด้วยกัน
ขอบพระคุณพี่น้องชาวดอนเมืองครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของคุณหญิงหน่อยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ช่วงนี้จะขออนุญาต ให้คุณหญิงลงไปให้สัมภาษณ์ พี่เก่งครับพี่เก่งครับ
ขอรวมพลัง พี่น้องประชาชนและคนรุ่นใหม่ มารวมไทยสร้างไทยไปด้วยกัน
พี่น้องชาวดอนเมืองที่เคารพครับ เดี๋ยวด้านข้างเวทีท่านหัวหน้าพรรค จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามมาทำภาพการปราศัยใหญ่ของพรรค
และโครงข่ายที่เคยเรียกว่าพิษณุโลกสี่แยกอินโดจีนก็ต้องทำให้สำเร็จค่ะ พี่น้องคะ ค่าแรงที่ผ่านมาแปดปี รัฐบาลสืบทอดอำนาจ ที่ถูกแต่งตั้งโดยสว แปดปีทำค่าแรงขึ้นห้าสิบบาทค่ะ จากสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบ พี่น้องคะ พรรคเพื่อไทยมาภายในสี่ปีค่าแรงเป็นหกร้อยบาทแน่นอนค่ะ พี่น้องเอาอะไรมาปลูกก็ไม่รู้เสียเวลาเสียแรงไปโดยใช่เหตุถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็จะลดขั้นตอนความยุ่งยากเหล่านี้ลงได้อย่างที่สามเพื่อไทยเก่งที่สุดแล้วค่ะทำให้สินค้าราคาเกษตรดียกแผงค่ะ พี่น้องจะต้องมีตังในกระเป๋าเพิ่ม นอกจากนั้นเราจะพักหนี้เกษตรกรสามปีทั้งต้นทั้งดอกค่ะ และภายในสี่ปีพี่น้องจะมีเงินเพิ่มขึ้นสามเท่าค่ะ พี่น้องชาวพิษณุโลกต้องรวยกันหมดค่ะ พี่น้องคะปัญหาก็ยังมีอีกมากมายค่ะ เราจะทำสนามบินของพิษณุโลกให้เป็นสนามบินนานาชาติจะได้มีไฟล์มาถึงเราเยอะๆมาช่วยเพื่อให้พี่น้องไม่ต้องเจอปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอีกต่อไปค่ะ ไหนใครเป็นเกษตรกรยกมือให้ดูหน่อย พี่น้องเกษตรกรต้องถูกรัฐบาลดูแลค่ะ
น้องคนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุ ทำงานมาทั้งชีวิต เงินเก็บเท่าไหร่ ไม่พอใช้ ในบั้นปลายของชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ลูกหลานย้ายออกนอกประเทศ เพราะไม่มั่นคงในรัฐธรรมนูญปัจจุบันซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่าน การต้อนรับอบอุ่นมากครับวันนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณแพทองธาร ที่ให้โอกาสผมเข้ามามีส่วนร่วม ในการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ผมนายเศรษฐาทวีสิน ได้ก้าวเข้าสู่การเมืองอย่างเต็มตัว สลัดคราบนักธุรกิจ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในอำนาจของประชาชนไม่เอารัฐประหาร มั่นใจในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย พี่น้องครับ ช่วงแปดปีที่ผ่านมานี้เนี่ย เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่า ประเทศเราได้ตกต่ำถดถอยไปมากขนาดไหน นายกคนปัจจุบันพูดตลอดเวลาว่า เรามีความมั่นคง มั่นคงยังไงครับ มันไม่มั่นคงมันถ้าเกิดมันไม่มั่งคั่งมันก็ไม่มั่นคงสิครับ
จะเลือกรัฐบาลแบบไหนมาดูแลชีวิตพี่น้อง จะเลือกรัฐบาลแบบไหนที่สามารถผลักดันนโยบายทุกนโยบายให้สำเร็จได้เพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองบัตรทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ไปเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำ ด้วยตัวเองนั่นก็คือประธานที่ปรึกษา หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษา ในด้านเศรษฐกิจที่จะเป็นคนขับเคลื่อนผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นทั้งประเทศอย่างรวดเร็วขอเชิญพบกับคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
เรามาคิดว่า เราจะรับเงินใครแล้วต้องไปกาให้เขาเนี่ย ผมว่าก็รับไป นะครับแต่ส่วนแต่ส่วนจะกาไม่กาเนี่ยผมฝากอย่างนี้แล้วกันครับ นโยบายเป็นเรื่องสำคัญ พรรคเพื่อไทยเอานโยบายมานำเพื่อให้เราเติบโตมีเงินในกระเป๋าอย่างยั่งยืนไม่ต้องไปแบมือขอใครเขา คืนศักดิ์ศรีของความเป็นคนให้กับพวกเราครับ เรื่องราคาสินค้าคุณแพทองธารพูดไปแล้วนะครับผมขอย้ำอย่างนี้แล้วกันว่า ผลผลิตต่อไร่ปัจจุบันนี้เนี่ยของของนาเนี่ยซึ่งซึ่งพี่น้องส่วนมากเนี่ยก็ทำนาอยู่ รายได้สุทธิเข้ากระเป๋าเนี่ยต่อไร่เนี่ยประมาณแค่พันบาท เรื่องของความสิทธิเสรีภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย ใช้นโยบายนำมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยไทยรักไทย พรรคเพื่อประชาชน พร้อมด้วยบุคลากรผู้ทรงคุณภาพ ทั้งหมดนี้ คณะทำงานเศรษฐกิจ นำโดยดร.พรหมินทร์ และคณะทำงานที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เรากล้าบอกเรากล้าแสดงตัวไม่ต้องซ่อนครับ นโยบายที่จะคลอดออกมาแต่ละอันรับรองได้ว่าโดนใจ อยากได้ที่ใครครับไม่ต้องคอยไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากินครับ เรื่องสุดท้ายครับอยากจะขอฝากไว้ครับ เรื่องของภูมิศาสตร์ ระหว่างประเทศสี่ปีที่ผ่านมานี้เราต้องทำอะไร ครับเข้าคูหา กาเพื่อไทยทุกเบอร์ทั้งห้าเขตแลนสไลด์ทั่วทั้งแผ่นดินครับเอาเพื่อไทยกลับเป็นรัฐบาลอีกทีครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
หลายจังหวัดนะครับ ที่เขาสนใจจะพัฒนาเขาอยากจะไปทำจังหวัดจัดการตนเอง ให้หลายฝ่ายเข้ามาช่วยกันท้องถิ่นเข้ามาช่วยราชการมาช่วยรัฐบาลมาช่วยสำคัญรัฐบาลต้องกับผมเมื่อกี้บอกว่าถ้าเกษตรกรขายของดีมีรายได้เยอะๆนี่ ร้านค้าก็ดีไปด้วย อันนี้เราก็คิดเราก็คิด เมืองพิษณุโลกเป็นเมืองมหาวิทยาลัยที่ผมบอกว่ามาคุยกับ นักวิชาการที่พิษณุโลกมาคุยกับพ่อค้านักธุรกิจในพิษณุโลกเนี่ยคนรุ่นใหม่ในพิษณุโลก เขาบอกว่าเมืองแบบนี้เขาอยากให้มันเป็น smart city เขาอยากให้มีนวัตกรรมล้านตัวทั่วประเทศพิษณุโลกเพิ่มอีกเป็นสิบสิบเท่าแน่นอน พี่น้องครับ พอสินค้าเกษตรเราทำได้ดีมีคุณภาพต้นทุนต่ำผลผลิตมากขึ้นสกินสสจากพรรคเพื่อไทยอีกเหมือนกันร้องไม่รู้กี่ครั้งกระทู้สดกระทู้แห้งญัตติเสนอมาตลอดรัฐบาลไม่ได้ดูแล แต่เรื่องวัวนี่พี่น้องพี่น้องพิษณุโลก ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีหนึ่งสองแสนสองแสนตัน แต่เลี้ยงวัวอยู่หมื่นสี่พันตัวเท่านั้น